โซดาสิงห์
โอเคครับเบรกที่2ฮะกับรายการ Eat Clean กินเรียบนะฮะตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับพี่แอมครับ
ทำไข่ลาวาค่ะ
ไข่ลาวาฮะโอ้โหคนกันแบบสนุกสนานเลยทีเดียว
ค่ะ
คือได้ข่าวว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างทำยาก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้จะลองแบบว่าพวกเราสองคนจะลองทำพี่เขาบอก
อ่า อยากลองนะเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวไข่มันจะแบบจะเอียงได้จะขาดได้ก็เลยแบบ
เออเนี่ยดูยากเหมือนกันฮะ
ใช่ครับ
พี่ฝึกนานไหมอะ
เป็นปีครับพี่
เป็นปีโอเค
<laughs> โอเค
งั้นผมไม่ทำละ
เออ
<laughs>
แล้วก็ต้องเหมือนเช็คด้วยใช่ไหมว่ามันข้างในมันพอดีไหม
ใช่ ค่ะ ต้องให้ข้างในมันเป็นเส้นๆนะคะ
อันนี้พี่แอมซอสเราคือจะเป็น demi-glace ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นซอส demi-glace signature ของร้าน
ก็คือทำไว้แล้วเดี๋ยวเรา
ค่ะทำมาแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลองโอเค
แล้วพวกเนื้อสัตว์นี่คือใส่อะไรบ้างครับในนี้
จะเป็นหมูแล้วค่ะแล้วก็เป็นผักผัดด้วยกับไวน์แดงต่างๆรสชาติมันจะออกเค็มเค็มนำหวานนะคะ
โอเค
ต่อไปจะเป็นการกรีดลาวานะคะ
ให้บอสกรีดดีกว่า
ได้ค่ะ
ผมว่าบอสน่าจะชอบ
กรีดใช่ไหมกรีดคือตรงกลางเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ กรีดตรงกลางตรงนี้กรีดลงมาตรงนี้เนี่ยค่ะเพราะว่าไข่ตรงกลางมันจะเป็นกึ่งสุกกึ่งดิบ
แล้ว อ๋อแล้วไข่มันก็จะไหลออกมาเป็นลาวา
ใช่ค่ะไข่มันจะไหลลงมาปกคลุมกับข้าวผัดอะค่ะ
อ๋อ ได้ครับลองดูลองดู
ได้ค่ะ
เนื้อสัตว์อยู่ตรงไหนครับเนี่ยในไข่ไม่เห็นมี
มันต้องมีอะไรราดไหมหรือว่า
อ๋อเนื้อสัตว์ อ๋อเนื้อสัตว์จะอยู่ในข้าวแล้วค่ะก็จะเป็นไก่แล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
เห็ดแชมปิญองค่ะ
อ๋อ
อ๋อที่ผัดอยู่ในข้าวแล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะข้าวผัดจะอยู่ในข้าวผัดค่ะ
ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณพี่แอมมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เชฟ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปบนโต๊ะอาหารกันดีกว่าครับไปลุยเลยกินข้าวกันดีกว่า
ไปครับอยากกินแล้ว
มาครับนี่คือฝีมือของบอสเลยใช่ไหมครับออกมาสวยงามมากเลยครับผมไม่ใช่ครับเขาทำใหม่
ครับผมสวยงามน่ากินมาก <laughs> เหรอโอเคเนียนเชียว
เมื่อกี้เรากรีดเละไปเลย
ได้เละ
แต่ก็
ลึกไปหน่อยครับ
พอเขาทำออกมาพอเขากรีดแล้วแบบมันพึบออกมาพอดีนี่มันสวยมากเลย
โอ้โหมัน ใช่ครับ
นะอันนี้คือเมนูข้าวห่อไข่ราดซอส demi-glace สไตล์ลาวา
ครับผม ซาลาวา
อ่า อ่ะบอสลองแนะนำหน่อยอันนี้อะไร
อันนี้เป็นข้าวห่อไข่ ราดซอสแกงกะหรี่ห่อแล้วก็อบด้วยชีสป่ะครับ
อืม ใช่
อืมน่ากินมากๆผมชอบอันนี้
นะครับผม ครับผมแล้วก็อันนี้ข้าวห่อไข่หน้าพิซซ่าญี่ปุ่น
นะพิซซ่าญี่ปุ่น
อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนมีปลาหมึกอะไรเงี้ยนะโรยเป็นแบบพิซซ่าญี่ปุ่น
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ปกติแล้วถ้าสมมุติว่าสั่งแบบเป็นเซต มันก็จะมีซุป
น้ำซุปกับ
แล้วก็สลัดน้ำอะไรเงี้ยมาด้วย
อ่า
รวมถึงของหวานก็จะเป็นโรลแบบชาเขียว
อืมครับ
นะครับผมอ่ะเชิญเลยครับบอสครับ
ลาวานะครับ
เอาข้าวด้วยนะ
อ่าครับ
เพราะแบบอย่างที่เขาบอกเห็ดแชมปิญองกับเนื้อไก่มันอยู่ตรงข้าว
โอ้โหชีสดูชีสครับยืดแบบอือหือ
ควันนี่ขโมงโฉงเฉงเลยโทษนะครับ อ๋อนี่มีจิตที่สุดไหมเนี่ย
โอ้
ซุปซะหน่อย ซุปที่นี่เขาจะมีมันฝรั่ง
มันฝรั่งตัวนี้ไหมครับ
อันนี้คือมันฝรั่งใช่อันนี้
อืมครับ
ทุกชามมีหมดจะแบบมีเป็นส่วนหนึ่งของน้ำซุป คืออย่างที่บอสบอกว่า มันหายไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่ได้อิ่มซะทีเดียวนะช่วงหน้าเราเลยมีภารกิจ นิดนึงให้ทำกันสนุกสนุก
ครับผม
ถ้าสมมุติว่า บอสกินจานภารกิจของเราหมดเนี่ยภายในเวลาที่เรากำหนด ก็จะไม่ถูกทำโทษเราจะถูกทำโทษให้
มีทำโทษด้วย
แต่ถ้าสมมุติว่าทานไม่หมดในเวลาก็โดนทำโทษเล็กน้อยกรุบกริบสนุกสนาน
โอเคครับ
พร้อมสู้ไหมฮะ
อ๋อก็อื้อหือกินซะเยอะเชียวเมื่อกี้ อ่ะได้ครับพร้อมครับสู้ครับ
โอเค บอกก่อนเลยว่าเมนูนั้นเป็นเมนูที่บอสเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าภารกิจผม request อันนี้ละกันเพราะว่าเป็นเมนูที่เขาชื่นชอบจะเป็นเมนูอะไรช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา Eat Clean กินเรียบกันต่อครับผม
โซดาสิงห์